ที่ไหนว่าเนี่ย
สุ่มหัวและเพศรอง
ฮะ โอ้โห เชียอะไรเนี่ย ออกจะหลอก ช่างมันเถอะ ไปหาเล่นเกมดีกว่า อะไรมันผ่านหน้ากูไปวะ อ้าวเฮ้ย
สนใจเข้ากลุ่มเราไหม
สนใจครับ
รับแอดเรานะ เราขอเอาคนเข้ากลุ่มได้ไหม ทุกคนแนะนำตัวกัน เราชื่อเอมิลี่ อายุ 20
เราชื่อโซเฟียอายุ 20 เราชื่อลูน่าอายุ 20
My name is Lucas. I'm 21 years old and very beautiful.
My name is Henry. I'm 21 years old, honey.
My name is Liam. I'm 21 years old and I'm small.
My name is Peter. I'm 21 years old.
กูชื่อซาร่าอายุ 20
เป็นอะไร
เสือก
เอาอีนี่
พอพอ
ผมชื่อโนอาอายุ 18 ครับ
แนะนำตัวกันครบแล้ว เล่นเกมกันไหม
เล่นแม่ไรดี เล่นสองไหม
กูไม่เล่นนะเหม็นหน้าบางคน
เอ๊ะโอ
ผมก็ไม่เล่นนะครับ
ทำไมอ่ะ
ผมง่วงแล้ว ผมขอตัวไปก่อนนะครับ
โอเคจ้ะจ๊ะฝันดีนะ
ครับ
ทุกคนจอยตามเรามานะ
ผ่านไป 3 ชั่วโมง
โคตรสนุกอ่ะ
ไม่สนุกได้ไงเล่นได้แต่ฆาตกร
555
กูนอนแล้วนะ กูว่าจะนอนแล้วเหมือนกัน นี่ก็ดึกแล้วด้วย
Good night. Everyone.
100 ใจเดี๋ยวมาต่อ